ไปโชคดีโชคดีครับโชคดีครับโชคดีเฮงๆรวยครับเฮงๆรวยครับผมติดแบล็คลิสต์ออกรถยนต์ได้นะครับกับเสี่ยโต้งฟรีดาวจัดให้นะ เต็นท์ไร่ส้มรถสวยนะครับขับดีๆครับผม ไปเลย นะครับ หกสองเจ็ดสามนะฮะ กับเต็นท์ไร่ส้มรถสวยนะครับ Honda Civic FD ปีสองพันเจ็ดสีเทานะฮะนี่เลยนะครับเต็นท์ไร่ส้มรถสวยนะฮะ ตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยวงศ์ชวริกุลโคราช นี่นะครับ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยวงศ์ชวริกุลโคราชนะฮะอ่า ขึ้นสะพานกลับรถลงมานะครับประมาณสักห้าเสาไฟ นะฮะก็ถึงเต็นท์ของเราแล้วนะครับรถเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ทุกคันติดแบล็คลิสต์ออกรถยนต์ได้นะล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะติดอยู่กับเชียงกงอะไหล่ยนต์ นะครับนี่เลย อยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชนะครับก่อนถึงเซ็นทรัลพลาซ่าโคราชประมาณสี่ร้อยเมตรนะฮะประมาณสี่ร้อยเมตรอ่า โอเค นะครับผมใครสนใจรถยนต์สวยๆดีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะฮะติดแบล็คลิสต์ออกรถยนต์ได้ล้านเปอร์เซ็นต์กับเต็นท์ไร่ส้มรถสวยผมเสี่ยโต้งฟรีดาวจัดให้นะฮะโอเคสวัสดีครับ